สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ รามูมอนในวันนี้ฉันจะมาแจ้งข่าว มีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่หนึ่ง มีชื่อว่าวัดสังฆทาน อยู่จังหวัดนนทบุรี ที่นั่นมีให้บวชชีพราหมณ์ หรือที่เรียกว่า บวชเนกขัมมะ ข้อดีของการบวชก็คือ การฝึกจิตใจให้สงบ มีสมาธิและสติปัญญา ละกิเลส และความยึดติดในทางโลก ได้รับอานิสงส์ทั้งทางโลกและทางธรรม เช่น ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การคลี่คลายหนี้กรรม และความเป็นมงคลต่อชีวิต ที่วัดสังฆทาน เปิดให้บวชได้ทุกวัน ต้องลงทะเบียนก่อน สี่โมงเย็น เพื่อรับศีล แปด เวลา ห้าโมงเย็น และต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด เช่น แต่งกายด้วยชุดขาวตามแบบวัด ยืมได้ เตรียมเอกสารสำคัญ บัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้าน และรูปถ่ายขนาด สอง นิ้ว การเตรียมตัวและเอกสาร หลักฐาน รูปถ่าย สอง นิ้ว หนึ่ง รูป สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรข้าราชการพร้อมสำเนา การแต่งกาย เตรียมชุดขาวตามแบบที่วัดกำหนดเท่านั้น ห้ามใช้สไบลูกไม้หรือสไบถัก หากไม่มีชุดสามารถยืมของวัดได้ คุณสมบัติ ไม่ทำเล็บหรือสีผมที่แรง สีดำจะดีที่สุด การลงทะเบียน มาลงทะเบียนก่อน สี่โมงเย็น เพื่อเตรียมรับศีลในเวลา ห้าโมงเย็น ระยะเวลา ปฏิบัติได้ไม่เกิน เจ็ด คืน ยกเว้นผู้ที่เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ต่อได้ ลองมาปฏิบัติธรรมกันนะคะ ผลพวงจากการปฏิบัติธรรม นั่นคือ ฉันขาวไปหมดเลย แมวฉันก็ขาวด้วย ดีจัง